สวัสดีค่ะซาร่าเยอรมันมาอีกแล้วนะ เนาะเพื่อนๆ ตอนนี้ซาร่าอยู่เยอรมันแล้วนะ พอดีคลิปสุดท้ายที่ซาร่าลงไปแกงพะโล้อันนั้นเป็นคลิปสุดท้ายของเมืองไทยนะ พอดีซาร่าอยู่เมืองไทยไม่มีเวลาลงนะคะ ลงคลิปเลยลงมาลงล่าช้าหน่อยนะคะ เพราะว่า มัวแต่ไปซื้อของเตรียมซื้อของที่จะกลับเยอรมันเนาะก็เลยไม่ได้มีเวลาไหนจะเก็บกวาดถูที่บ้านอีกเก็บเสื้อผ้าอะไรที่บ้านอีกซาร่าก็เลยไม่ได้ลงคลิปที่ทำไข่พะโล้นะคะ แต่ตอนนี้นะคะซาร่าก็มาถึงเยอรมันแล้ว อากาศหนาวหนาวเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวจะลงคลิป short ให้ดูนะว่าตอนนี้ยังคือกลับมายังไม่เจอหิมะนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าหิมะจะตกเมื่อไหร่เนาะแต่ว่ามันเป็นแม่คะนิ้งนะน้ำแข็งเต็มไปหมดสนามเลยนะ เป็น เขาเรียกอะไรแม่คะนิ้งเป็นน้ำแข็งอะค่ะ นะ กว่าจะทั้งวันทั้งคืนไม่ละลายนะ ขนาดมีแสงอาทิตย์นะ แต่ก็ไม่ละลายนะคะเนาะเอาละวันนี้นะ เราจะมาทำเมนูง่ายๆเนาะเป็นสไตล์ของซาร่าอีกแล้วนะคะ พอดีเนี่ยซาร่าก็จะมาทำ น้ำพริกหนำปูนะคะเนาะทำง่ายๆสไตล์ซาร่านะ มีส่วนผสมก็แค่นิดเดียวเองนะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะ ส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ นี่ส่วนผสมของเราดูกันใกล้ๆนะคะ มีหอมแดงนะ พอดีหอมขาวซาร่าเหลือนิดนึงเนอะก็เลยใส่ผสมกันเลยนะ แล้วก็กระเทียมแล้วก็พริกนะคะ แล้วส่วนตะไคร้นี่ซาร่าจะมาตำใส่หน่อย นะคะ แล้วก็น้ำพริกหนำปูนะ นี่ น้ำหนำปูทำมาจากปูนานะคะ แล้วเขาก็ไปเคี่ยวนะคะเคี่ยวเสร็จแล้วเขาก็ เคี่ยวเสร็จแล้วเขาก็มาตำ นะคะเขาตำก่อนแล้วก็มาเคี่ยวนะตำก่อนนะคะ แล้วก็มาเคี่ยวตำปูให้ละเอียดแล้วก็มาเคี่ยว จนน้ำมันงวดมันแห้ง แล้วก็ในนี้ก็มีแค่ส่วนผสมก็คือเกลือ แล้วก็ตะไคร้นะคะเนาะแล้วก็ผงนัวแล้วก็น้ำปลาแต่ซาร่าเป็นคนที่กินเปรี้ยวนะ อยากใส่มะนาวนิดนึงนะคะ ปกติเขาไม่ใส่กันนะ แต่ซาร่าเป็นคนกินเปรี้ยวนะ จริงๆแล้วเขาไม่ใส่กันนะคะ มาเรามาคั่วพริกคั่วกระเทียมกันดีกว่าเนาะพริกกระเทียมหัวหอมนะ เรามาคั่วกันดีกว่านะคะ เอาละค่ะ อันนี้นะซาร่าว่าจะใส่สดแล้วก็ตำนะคะ แต่ว่าเราขอคั่วพริกกับคั่วกระเทียมก่อนนะ ซาร่าทำเยอะนะซาร่าคิดว่าจะทำหมดกระปุกก็ทำเก็บเอาไว้นะ ไว้กินคราวหน้าไม่ต้องมานั่งตำอีกนะ เพราะว่าเราชอบกินนะคะ ชอบกินพวกน้ำพริกเนาะก็จะทำเยอะหน่อยนะคะ เนาะลองไปทำดูนะเพื่อนๆ อย่างว่าสไตล์ซาร่าทำแบบ ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวขอคั่วก่อนนะคะเพื่อนๆ เนาะ เอาละค่ะ นี่คั่วได้ที่แล้วนะ <coughs> ขอโทษนะคะ ฉุน มาเดี๋ยวเราไปตำกันเพื่อนๆ นี่ ปิดไฟแล้วเนาะ ฉุนมากเลย เปิดหน้าต่างก็ไม่ได้นะ โอ้โห มาเรามาตำกันนะคะ เอาละค่ะตำเลยเนาะ แรกนี้เราก็ตำใส่ไอ้นี่ก่อน ตะไคร้ก่อนนะ ตะไคร้สดนะคะ ไม่ได้คั่วเนาะ ก็จะ <coughs> ขอโทษนะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะ เราคั่วเสร็จแล้วนะ นี่ เราใส่ไปเลย นะคะ ที่เราไอ้นี่เนาะ นี่เดี๋ยวเราตำนะ เราตำเลยนะคะ เอาละค่ะ ดูนี่ เราตำนะ เราไม่ต้องตำละเอียดมากนะซาร่าไม่ชอบละเอียดมากนะซาร่าอยากกัดให้มันเจอ กระเทียมเม็ดกระเทียมนะ นะพอหยาบๆนะคะ แล้วแต่คนชอบนะ แล้วแต่คนชอบว่าคนเขาชอบแบบหยาบหรือไม่หยาบนะ เอาละเดี๋ยวเรามาใส่น้ำปูกันนะ เดี๋ยวเรามาใส่น้ำปูกันนะคะ ใส่เกลือไปหน่อยนึง นะคะ เกลือหน่อยนึงนะ เกลือนะคะ แล้วก็ผงนัว เนาะ โอเค นะคะ เกลือกับผงนัวนะคะ ทำง่ายๆสไตล์ซาร่าเนาะ ตอนนี้น้ำปู น้ำปูเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ หอม หอมเลย ซาร่าจะใส่ไปเลย ซาร่าชอบเยอะนะ ใส่ไปเลย เราทำไว้กินนะ ตำเลย ตำให้เข้ากันนะคะ แต่ถ้าใส่หมดกระป๋องเลยนะ เพราะเราทำเครื่องเยอะนะ กระเทียมพริกไทยรากเอ้ยไม่ใช่นะคะ เราใส่ หอมกระเทียมเผาพริกเผาเยอะนะคะ จะใกล้จะเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ชิมดู แต่ซาร่าจะชอบเปรี้ยวหน่อยนะคะ เขาจะออกผิวสีดำหน่อยนะเพื่อนๆกำลังดีเลยเนี่ยสี หอม <coughs> หอมปู นี่สีเขาจะอย่างนี้นะคะ นี่สีเขาจะอย่างนี้เลยนะนี่ นะคะ สีเขาดำนะน้ำปูเขาดำนะคะ <coughs> เอาละเดี๋ยวขอชิมหน่อย น้ำปลาอีก เกลืออีกหน่อยนึง นะคะ ทำเลย และซาร่าจะเป็นคนชอบกิน ออกเปรี้ยวนะคะ เป็นคนชอบกินออกเปรี้ยวก็บีบไปหน่อยนึงเนาะ หอมหอมเพื่อนๆ ขอชิมนิดนึง เปรี้ยวหน่อยนึงแต่ว่าชอบกินเปรี้ยว จริงๆเขาไม่ใส่กันนะมะนาว แต่ว่า เราชอบกินเปรี้ยวเราก็เลยใส่นะคะ <coughs> แซ่บจังเลย <coughs> นัวพอดีเลยนะเนี่ย นี่ ข้นพอดีเลย นี่ โอ้ยแซ่บเดี๋ยวกินข้าวเลยดีกว่าเนาะ ได้เวลากินพอดีเลยนะคะ มาเดี๋ยวจัดจานกันนะคะ เอาละค่ะ นี่ น้ำพริกหนำปูเราก็เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะอุ้ยอร่อยมากแซ่บ แซ่บจริงๆ เนาะลำแต้ๆนะเจ้าเนาะ โอ้โหอร่อยอร่อยเนาะเดี๋ยวซาร่าจะกินนะ จริงๆจะกินโชว์ด้วย แต่ว่า ซาร่าไปเปิดหม้อข้าว หม้อข้าวบูดนะคะซาร่าหุงมา2 วันแล้วลืมดูเนาะไม่ได้กินเนาะก็เลยมาข้าวบูดก็เลยต้องหุงใหม่นะคะ ก็เลยปิดคลิปดีกว่าเนาะ อันนี้เราก็ตำใส่ขวดนะ หนำปูนะคะแซ่บๆทำง่ายๆสไตล์ซาร่านะ ลองไปทำดูนะ จริงๆเขาไม่ใส่มะนาวกันแต่ซาร่าเป็นคนกินชอบกินออกเปรี้ยวๆนะซาร่าจะอร่อยของซาร่าเนาะนะบอกซะก่อนนะว่าปกติเขาไม่ใส่กัน ก็แล้วแต่ปรุงแล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนชอบหวานบางคนชอบเปรี้ยว ตามแล้วแต่ถนัดเลยนะคะเนาะ นะ นี่น้ำพริกหนำปูนะคะ ซาร่าเยอรมันชาแนลนะ ขอฝากทีนะคะ เจอกันในคลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนนะ ขอกินก่อน เดี๋ยวรอข้าวก่อนนะคะ เนอะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย น้ำพริกหนำปู ชิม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  ชิมชิมชิม นะคะ นี่ชิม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  อร่อยมาก แซ่บ เผ็ด เผ็ดกลางๆนะ แล้วก็ออกเปรี้ยวนิดๆเค็มหน่อยๆนะ โอเคนะซาร่า ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย